ใช่วัดอยู่โพนนั่นแหละ ไว้ว่าไว้ว่าไว้ไว้โอ้ยยังนครวัดห้าหกกิโลโพนนั่นนะ อันนี้แค่นิดเดียวนครวัดไปกลับประมาณเจ็ดกิโลแน่ๆ ทางวัดเพื่อนบอกว่าใจขับรถมาฮอดในวัดเลยผมว่าลองจะในในเรามาสร้างประตูโค้งไปลงดูให้เห็นอ่าแล้วก็มาเดินไปยังเอา อ่าไกลจะฮอดแล้วเด้อ นะครับภูเขาอยู่ทางขวามือนะเป็นภูเขาอ่ามหินทรบรรพตเด้อภูเขาอยู่ขวามือเขาเนี่ยเป็นภูเขาที่เพื่อนไปตัดหินมาสร้างบอลปราสาทนครเด้อเนี่ยนะ ภูเขาลูกนั้นนะภูเขาลูกนั้นข้างบนนี่นะที่เพื่อนไปสกัดหินน่ะมาสร้างนครวัดเด้อ โน่โบสถ์อยู่โน่นโบสถ์อ่านโมทเนีย
งามงามสวยสวย สวยกระโปรงเลย
อ่าผู้ใด เชิญเชิญนั่งรถรถของเราก็มาซาได้รถเรานี่
เออผู้ใดอันนั้นเมื่อยแล้วขึ้นรถ นี่แหละตอกตอกนี่แหละ
อ่ะมาช่วยมาช่วยมาไม่ไง มาช่วยไหม อ่าตอนนี้เหลือห้าร้อยเมตรนะครับ ขออนโมทนาในการการทำบุญผ้าป่าครั้งนี้ระหว่างกัมพูชาและลาวเด้อขอให้หมู่เฮามีอ่าสุขกายสบายใจนะครับ คนเฮานี่ถ้าบ่มีบุญบ่ก็บ่ได้พอกันเนาะ